Hi ครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับแอดแกมช่อง GamMariano นะครับสำหรับคลิปนี้แอดแกมก็จะพาคุณทุกท่านมารีวิวกับนิยายเรื่องแผนกอบกู้ชีวิตวัยรุ่นของนายมืดมนเล่มหนึ่งนั่นเองจ้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนิยายนะที่แอดแกมได้ดองไว้ในไหตั้งแต่ตอนสิ้นปีที่แล้ว ก็เพิ่งได้หยิบมาอ่านจริงจังก็ตอนเดือนนี้แหละครับ พอได้อ่านไปแล้วก็ปรากฏว่ามันเป็นของดีมากๆเลย อยากแนะนำและป้ายยาให้คุณผู้อ่านทุกท่านได้มาลองอ่านกันดูนะครับ ถ้าพร้อมที่จะไปดูรายละเอียดของนิยายเรื่องนี้แล้วก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1 sub ให้แอดแกมและไปรับชมรายละเอียดของนิยายเรื่องนี้กันเลยจ้า Let's go นิยายแผนกอบกู้ชีวิตวัยรุ่นของนายมืดมน เป็นผลงานนิยายเว็บของอาจารย์ Keino Yuuji เขียนเป็นฉบับ web novel หรือนิยายเว็บลงบนเว็บ Shousetsuka ni Narou ในเดือนธันวาคมปี 2020 โดยที่นิยายเรื่องนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศคาคุโยมุ Web Novel Contest ครั้งที่ 6 ในหมวด romantic comedy ด้วยนั่นเอง หลังจากนั้นก็ได้มีการถูกตีพิมพ์เป็นฉบับ light novel วาดภาพประกอบโดยอาจารย์ Tantan ที่เคยวาดภาพประกอบให้นิยายเรื่องคู่มั่นสาวจืดนั่นเอง จากนั้นก็ถูกตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Kadokawa Sneaker Bunko เริ่มจำหน่ายฉบับญี่ปุ่นเล่มแรกในเดือนกุมภาพันธ์ 2022 ปัจจุบันก็ได้ตีพิมพ์มาจนจบแล้วโดยจบในเล่ม 6 เพิ่งวางจำหน่ายที่ญี่ปุ่นไปเมื่อเดือนมีนาคม 2024 นั่นเอง ส่วนฉบับลิขสิทธิ์แปลไทยนะก็ได้ถูกซื้อมาโดยสำนักพิมพ์ Phoenix Next เมื่อเดือนธันวาคม 2023 และก็ได้ออกเล่มแรกในตอนช่วงนั้นนั่นเองสำหรับราคาของนิยายแผนกอบกู้ชีวิตวัยรุ่นของนายมืดมนเล่มแรกจะอยู่ที่ 305 บาทนั่นเอง มาดูเรื่องย่อของนิยายเรื่องแผนกอบกู้ชีวิตวัยรุ่นของนายมืดมนกันดีกว่าครับ เรื่องย่อคร่าวๆเนี่ยก็จะกล่าวถึงในตัวของพระเอกที่ชื่อว่านีฮามะชินอิจิโร่ซึ่งเขานั้นทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งที่มีการกดขี่แรงงาน จนสุขภาพร่างกายของเขาเนี่ยทรุดโทรมแล้วก็อยู่ดีๆเขาก็หมดสติไป และเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็พบว่าตัวเองนั้นได้ย้อนเวลากลับมาตอนสมัยม.ปลาย ซึ่งชีวิตวัยรุ่นตอนนั้นของเขาเนี่ยมันคือแบบมืดมนมากๆ เขาก็รู้สึกเสียดายมากๆในชีวิตวัยรุ่นของเขา และทีนี้พอเขารู้ว่าตัวเองนั้นย้อนเวลากลับมาตอนม.ปลาย เขาก็อยากที่จะกอบกู้ชีวิตวัยรุ่นอีกครั้งนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้ตัวแปรสำคัญที่ทำให้เขาอยากจะกลับมาแก้ไขอดีตเนี่ยก็คือตัวของนางเอกชิโจอินฮารุกะ เธอก็เป็นสาวสวยสุดฮอตของห้องที่นิฮามะเนี่ยแอบปลื้มมานาน ซึ่งในอนาคตเธอจะถูกกลั่นแกล้งและฆ่าตัวตายลงนั่นเอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่นิฮามะอยากจะแก้ไขอดีตทั้งชีวิตวัยรุ่นตัวเองและในตัวของนางเอกด้วยนั่นเองนะครับผมเข้าสู่ช่วงป้ายยาความสนุกของนิยายเรื่องนี้นะก็อันดับแรกเลยใครที่ชอบแนวย้อนเวลาเนี่ยอย่างเช่นเรื่องย้อนเวลารีเมคชีวิตที่มันมีนิยายแล้วก็มีอนิเมะออกมาเนี่ยคุณก็อาจจะชอบเรื่องนี้ด้วยก็เป็นได้แกมคิดว่ามันเป็นอีกเรื่องที่ดีมมากๆเลย
No.
เพราะว่ามันสะท้อนแนวคิดของชีวิตจริงได้ดีเลยสำหรับคนวัยทำงานที่แบบเสียดายชีวิตวัยรุ่นตัวเองอะไรประมาณนี้มันก็จะเล่าผ่านในตัวของพระเอกเนี่ยที่ตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานทาสบริษัทที่แบบมีการกดขี่ใช้แรงงานเยอะแล้วก็เงินเดือนได้น้อย อายุพระเอกเนี่ยในเรื่องมันบรรยายประมาณวัยเลข3ก่อนที่เขาจะหมดสติเพราะว่าทำงานหนักเกินไปเนี่ยเขาก็ได้นึกถึงตัวของนางเอกขึ้นมาแล้วสักพักพอเขาตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองได้ย้อนเวลากลับไปในสมัยม.ปลายอีกครั้งแล้วเขาก็อยากที่จะแก้ไขชีวิตวัยรุ่นตัวเองจากมืดมนให้กลายเป็นแนวเรียจูนั่นเองใครที่อ่านนิยายมาเยอะๆก็คงรู้จักคำว่าพระเอกเรียจูเนาะก็เป็นแบบแนวพระเอกชีวิตดีๆอะไรประมาณนี้เหมือนเรื่องจิโตเซแล้วก็จุดเด่นอีกเรื่องนึงของนิยายเรื่องนี้ก็คือพระเอกเนี่ยมันเอาความรู้จากตอนที่เป็นพนักงานบริษัทมาใช้แก้ไขสถานการณ์ต่างๆในชีวิตม.ปลายนั่นเองตอนที่เขาย้อนเวลากลับมาแล้วก็คือแบบแต่ละอย่างที่พระเอกแก้ปัญหาโคตรจะแบบสุดๆเก่งมากๆเลยใครที่อ่านไปแล้วก็คงคิดในใจถ้าตูได้ย้อนเวลากลับไปสมัยม.ปลายอีกครั้งตูก็อยากเอาความรู้นี้ไปแก้ไขอดีตเหมือนกันนะครับผมผู้พัฒนาของเรื่องนี้เป็นสายอ่านนิยายมังงะอนิเมะเหมือนกันเลยนะคือถ้าใครชอบแนวพระเอกนางเอกเป็นสายนี้อยู่แล้วก็น่าจะอ่านสนุกขึ้นนะครับผมไอเกมก็ขอแนะนำเลยนิยายเรื่องนี้อ่านได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่แล้วก็สะท้อนแนวคิดของชีวิตจริงออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็แอบขอ spoil นิดๆนะครับผมว่าเรื่องนี้ที่มัน6เล่มจบแน่นอนว่าจบดีมากๆเพราะว่าอาจารย์ผู้แต่งเขาได้เขียนปัจฉิมออกมาแล้วว่าแกชอบเขียนจบแบบ happy ending นะผมไม่มีจบแบบหักเรือแน่นอนนะครับผมเหมือนบางเรื่องไม่ขอเอ่ยชื่อนะว่าเรื่องอะไร <laughs> มาถึงช่วงแนะนำตัวละครหลักของนิยายเรื่องนี้ก่อนครับผมเราก็คงรู้จักกันไปแล้วนะผมกับคู่พระนางนิฮามะชิจิโร่พระเอกของเราแล้วก็ชิโจอินฮารุกะเป็นนางเอกของเรื่องแล้วก็จะมีตัวละครสาวสมทบอีกเป็นคาซามิฮาระมิซึกิที่เป็นคณะกรรมการของโรงเรียนสมัยพระเอกอยู่ม.ปลายในอดีตก่อนที่จะย้อนเวลากลับมาพระเอกเป็นคนมืดมนก็ไม่เคยคุยกับนางแต่พอย้อนกลับมาก็ได้มีโอกาสคุยกันส่วนอีกคนนึงนะก็คือฟูเดฮาชิเป็นสาวอยู่ชมรมกีฬาสุดท้ายนี้ก็จะเป็นน้องสาวพระเอกนะผมชื่อว่าคานาโกะซึ่งน้องสาวพระเอกในชาติที่แล้วก่อนที่พระเอกจะย้อนเวลากลับมาเนี่ยนางไม่คุยกับพระเอกเลยเพราะว่าเห็นพระเอกเป็นพวกโอทาคุมืดมนแต่พอมาชาตินี้พระเอกเราเปลี่ยนตัวเองเนาะกลายเป็นหนุ่มแบบชีวิตดีๆอะไรประมาณนี้ทำอาหารก็เป็นเก่งเอาความรู้จากชาติก่อนตอนสมัยเป็นพนักงานเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในอดีตอีกครั้งทำให้นางกลับมาคุยกับพระเอกอีกครั้งประมาณนี้นะครับมาสู่ช่วงพาชมภาพประกอบภายในเล่มนะผมจริงๆเมื่อกี้ที่แนะนำตัวละครไอเกมก็ได้เปิดคร่าวๆไปแล้วคราวนี้ก็มารับชมแบบเต็มๆกันเลยละกันนะผมอันนี้ก็คือภาพปกเนาะปกในเป็นภาพของชิโจอินฮารุกะอันนี้ก็เป็นภาพตอนที่พระเอกกับนางเอกเจอกันตอนที่พระเอกย้อนเวลากลับมาครั้งแรกก็มีการคุยกันแบบนางเอกก็สังเกตเห็นว่าพระเอกเราเปลี่ยนไปเริ่มพูดเริ่มคุยอะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือตอนเลือกจัดบูธตอนงานเทศกาลโรงเรียนพระเอกเราก็โชว์เทพไปหนึ่งกลุ่มเลยอยากรู้ว่าโชว์เทพอะไรไปอ่านกันในเล่มได้เกมบอกเลยว่าเดือดมากพระเอกเราอันนี้ก็คือตอนที่ไปชม บูธหอดูดาวในงานวัฒนธรรมของห้องเรียนของห้องหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือนางเอกเราใส่ชุดยูกะตะ อันนี้ก็จะเป็นภาพสีภาพหนึ่งมาดูสารบัญกันนะครับผมจะมีทั้งหมด 11 บท รวมอารัมภบทกับปัจฉิมไปอีก 2 บทก็จะเป็น 13 บทนั่นเอง ไม่ได้หนามากประมาณเกือบๆ300 หน้าอ่านได้สบายๆแป๊บเดียวจบไม่ถึงวันนะไปดูภาพประกอบภายในเล่มกันเลยดีกว่าครับ อันนี้คือตอนมิยามะเราที่เป็นวัยทำงานนะหน้าโทรมมากเพราะว่าเป็นพนักงานบริษัทที่โดนกดขี่ก่อนที่จะถูกย้อนเวลากลับไปนั่นเอง อันนี้คือหลังย้อนเวลากลับมาแล้วเจอกับนางเอกครั้งแรก อันนี้ก็สาวผมสั้นฟูริฮาชิเพื่อนพระเอกในห้องนะ นี่ก็น้องพระเอกเนาะคานาโกะ อันนี้ก็ตอนที่พระเอกเราจัดการเอกสารหลังเสนอให้จัดบูธบูธหนึ่งนะครับผมที่งานเทศกาลโรงเรียนคือพระเอกเป็นคนรับผิดชอบเลยโคตรโหด อันนี้คือตอนที่ฮารุกะชิโจอินนางเอกเรามาทำทาโกยากิครั้งแรกถือว่าเป็นการเฉลยไปแล้วเมื่อกี้ว่าพระเอกเราเสนออะไรไปนะ อันนี้เป็นการเฉลยเลยว่าบูธห้องพระเอกทำบูธอะไรในงานชมรมเห็นถือทาโกยากิแบบนี้ชัดเจนแล้วล่ะครับนะพระเอกชุดฮัปปี้นางเอกชุดยูกะตะนะ นี่ก็ตอนที่นางเอกให้พระเอกหนุนตักเพราะว่าพระเอกมันทำงานหนักมากเอาความรู้จากตอนวัยทำงานนะมาประยุกต์ใช้ในอดีตคือแบบโคตรโหดเลยนะก็รวมปัจฉิมลิขิตแล้วนิยายเล่มแรกมีทั้งหมด 266 หน้านั่นเองจ้า ก็จบกันไปแล้วนะจ๊ะสำหรับรีวิวนิยายแผนกอบกู้ชีวิตวัยรุ่นของนายมืดมนเล่มแรกนั่นเองสำหรับใครที่ชอบแนวโรแมนติกคอมเมดี้ย้อนเวลาและอยากดูพระเอกเราวางแผนแบบฉลาดๆเอาความรู้จากตอนวัยทำงานมาใช้แก้ไขในชีวิตม.ปลายในอดีตอีกครั้งเนี่ยไอแกมก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ไอแกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1 sub และ2ไลค์2แชร์2 sub เพื่อเป็นกำลังใจแอดแกมด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้าทุกคน